สวัสดีค่ะเพื่อนๆเน่วันนี้ไปได้ กระดูกหมูอ่อนมาหนึ่งกะละมัง อันนี้เพื่อนเข้ามาฝากวีนะคะเพื่อนเพื่อนฝรั่ง เขาเห็นวีชอบกินเขาก็เลยซื้อมาฝากเนาะ เขามีแบบ มีคนรู้จักเขาอ่ะขายร้านเนื้อใช่ไหมเพื่อนเขาไปซื้อเนื้อเขาก็มีเขาเลยซื้อมาฝาก เดี๋ยวบีจะเล่าก่อนว่าทำไมเขาซื้อมาฝากบีใช่ไหม เออ เมื่อก่อนบีไปบ้านเขานั้นเพื่อนเขาก็จะแบบซื้ออันเนี้ยแหละ ไปต้มให้หมากินนั้นเพื่อนบ้านเขามีหมาใช่ไหม บีไปเขาก็เห็นหมานั่งเคี้ยวขรุบๆบีก็บอกหมามันกินอะไรใช่ไหมอร่อย <laughs> เขาก็บอกมันกินกระดูกหมูบีก็บอกจะบ้าเหรอเดี๋ยวไปซื้อกระดูกหมูมาให้หมามันกินได้ยังไงของอร่อยอย่างเงี้ยมันกินของคนไม่ได้นะกินเยอะมันไม่ดีใช่ไหมเพื่อนบีก็พูดได้แบบนี้แหละอย่าว่าบีไอ้นี่นะ ทีเนี้ย แล้วบีก็บอกว่าหลังซื้อมาซื้อมาฝากบีเดี๋ยวฉันจะกินเองอะไรอย่างเงี้ยบีก็พูดอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็บอกว่ากินยังไงบีมีแต่กระดูกนะอะไรเงี้ยมันกระดูกอะไรเนี่ยคอลลาเจนนะเนี่ยคอลลาเจนนะบีก็พูดอย่างเงี้ยกินแล้วหน้าตึงเธอรู้ไหมหน้าตึงเขาก็แบบทำหน้าแบบจริงเหรอบีเออกินกระดูกหมูแล้วหน้าตึงนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็ซื้อมาฝากบีแล้วตอนหลังมาเขาซื้อมาฝากบีไม่ไม่ซื้อไปฝากแล้วหมาที่บ้านเอามาฝากไอหมาบีแทน <laughs> เดี๋ยวบีจะต้มนั้นเพื่อนเออของอร่อยใช่ไหมหมาก็ให้มันกินเนื้อไปกินอาหารมันไปกระดูกเดี๋ยวเอามาให้บีกินเอง <laughs> เดี๋ยวบีจะกิน เดี๋ยวบีจะต้มนะเนี่ยมันมีมันใช่ไหมเพื่อน แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวบีจะต้มแล้วก็ ต้มนานๆเลยเนาะเดี๋ยวมาที่หม้อนะคะ บีไม่มีเกลือไอ้นั่นอะเกลือผงอะบีก็จะใส่เกลือเม็ดเนาะใส่ไปเลย บีจะต้มไว้อย่างนี้นะเพื่อนต้มไว้นานๆนู่นแล้วก็ช้อนฟองมันออก พอบีต้มไปนานๆจนมันเปื่อยแล้วใช่ไหม บีก็จะพักไว้ให้มันเย็นแล้วบีก็ จะเอาเข้าตู้เย็นทีนี้น้ำมันที่มันลอยขึ้นมาก็จะแข็ง นะคะบีขอต้มไปก่อนเนาะ นี่ค่ะบีเอาเข้าตู้เย็นแล้วนะแล้วน้ำมันหมูใช่ไหมเพื่อนๆเห็นไหมมันแข็ง ถ้าเอาไว้ข้างนอกมันก็ไม่แข็งนะเพื่อนเราต้อง เดี๋ยวบีจะตักมันออก เราก็ค่อยๆตักมัน มันมันเยอะ ถ้าเราต้มแล้วกินเลยมันก็แบบ มันเยอะ เนี่ย แล้วก็เอาไปทำต้มแซ่บแต่ต้องเอาน้ำมันมันออกก่อน ต้มเลยมัน กินเลยเราก็จะไม่เห็นถ้ามันร้อนๆเนาะเพื่อน ไม่เห็นมันมันนะ เดี๋ยวบีขอตักออกให้เสร็จก่อนนะคะ นี่ค่ะบีเอาน้ำมันออกหมดแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวบีให้ดูนี่ เยอะมากนะเพื่อนนี่ หนึ่งถ้วยได้นะเยอะมาก คิดดูถ้าบีกินไปนี่น้ำมันไปอยู่ในท้องบีโอ้ย <laughs> อ้วนนะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวบีก็จะเอาไปทำต้มแซ่บทำกับข้าวได้เห็นไหมไม่ค่อยมีมันเลยทีเนี้ย เราก็กินสบายใจนะจ๊ะ แล้วเวลาบีต้มกระดูกต้มอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนบีก็จะทำอย่างนี้ตลอดนะถ้าหน้าร้อนเราก็เอาไปเข้าตู้เย็นถ้าหน้าหนาวบีก็เอาไป ออกไว้ระเบียงเดี๋ยว มันก็จะแข็งนะเดี๋ยวบีจะไปหาเก็บเห็ดแล้วมาทำต้มแซ่บกันนะคะไปแล้วนะจ๊ะ นี่บีไปเก็บเห็ดมาแล้วนะเพื่อน <laughs> เก็บมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะ หน้าบ้านนี่เห็ดนางฟ้าจะทำต้มแซ่บนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวไปตรงหม้อกัน จะใส่คนอร์ไปก้อนหนึ่งนะเพื่อน นี่ไปเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดบีก็เอาออกมาจากช่องแข็งนะอยู่เมืองนอกก็ บีซื้อมาแช่แข็งก็ต้องกินอย่างนี้เนาะไม่มีสดนี่อุตเถนนู่น เลยหม้อซะนี่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลย นี่ ไม่ใช่ใส่เกลือไปนิดนึงเกลือเขาหมดเนาะ ใส่กระดูกหมูนั้นเพื่อนลงไปโหลดนี่ใส่ไปโหลด กระดูกหมูอ่อนนะจ๊ะ ยังไง เห็ดก็ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะนี่ น้ำมันเดือดแล้ว พี่จะใส่ไอเนี่ยอะไรนะโทมาเทนลงไปหน่อย ให้มันมีสีแดงให้มันน่ากินนะ เอาแค่เห็ดสุกนั้นเพื่อนเพราะว่ากระดูกก็ต้มแล้วเนาะชิมดูสักหน่อย อืมเดี๋ยวไปปรุงกันพอแล้วนะจ๊ะ เอามาปรุงนะเพื่อนนี่มีพริกทอดพี่จะใส่พริกทอด ใส่แค่นี้พอเอามาตำใส่ มันจะได้หอมๆนะ ขออนุญาตตำนะจ๊ะ ใส่พริกลงไป ใส่น้ำปลา ใส่สองช้อนกันนะ เดี๋ยวมันจะเค็มมันจะกินไม่ได้นะจ๊ะ ใส่มะนาวนะจ๊ะ ใส่เปรี้ยว อืม เป็นยังไงเป็นยังไง ชิมสิ อืมอร่อย ใส่ต้นหอมผักชีลาวเคียงอยู่ไหน ไม่ใช่ผักชีลาวสิเพื่อนผักชีฝรั่ง นี่ ใส่ไปเลยเป็นยังไงจ๊ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวตักใส่ชาม เดี๋ยวจะตักใส่ชามนั้นเพื่อน ดูดูดิต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนบีนั้นจะเป็นยังไง นี่เอาล้นถ้วยไปเลย เดี๋ยวพี่จะชิมนะเพื่อนเสร็จแล้วใส่อันนี้ไปสักหน่อยนี่ ให้มันหน้าตาหน้าแซ่บพริกทอดเรานี่ ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนไร้มันพี่จะชิมนะจ๊ะ อร่อยจังเลย อืมอร่อยอร่อย ไหนกระดูกหมูอ่อน จะจิ้มกระดูกหมูอ่อนเลย บียังไม่เคยกัดนานเพื่อนตั้งแต่บีผ่าตัดบีจะใช้มีดนะ <laughs> ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง บีจะตัดแต่ว่าบีต้มจนมัน จนมันเปื่อยแล้วแหละ แต่บีไม่ บียังไม่กล้ากัดอะไรแข็งๆมากบี กลัว อืม มันนิ่มแล้ว เราต้องกัด แบบชิ้นเล็กๆเนาะ อร่อยมากเลย ไปแล้วนะจ้าไปหากินข้าวก่อนนะต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนไร้มันบายน้องบีเช้าเช้า